วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการลบรูปภาพ อย่างถาวร บางทีเครื่อง iPhone ของเราเนี่ย ที่เป็นระบบ iOS เนี่ย เวลาเราลบไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอที่เราถ่าย หรือจะเป็นรูปภาพ เวลาเราลบไปแล้วเนี่ย มันไม่ได้แบบลบถาวร แต่มันก็ยังค้างอยู่ในเครื่องของเราเหมือนเดิม ทำยังไงถึงจะสามารถลบถาวร ก็คือเวลาเราลบไปแล้วไม่สามารถ กู้ภาพนั้นคืนมาได้ เดี๋ยวจะพา ไปดูว่าทำอย่างไร ให้เราเข้าไปที่รูปภาพเลย ภาพที่เราต้องการลบ แล้วก็ไปเลือก รูปที่เราจะลบสีรูปนี้ เราก็ลบไป ลบรูปภาพ4รูป เราก็ลบแตะไป แต่ เราลบไปแล้ว มันจะไม่มีอยู่ในอัลบั้ม มันจะไปอยู่ตรงไหน ให้เรากดกลับ ด้านบน เลื่อนลงมาข้างล่างสุด อันสุดท้ายเลยเขาจะเขียนว่าที่ลบล่าสุด ตรงนี้ ให้เราแตะเข้าไป ตรงนี้ให้เราเลือก แตะข้างบนนี้ว่าเลือก แล้วก็ ลบทั้งหมด ก็คือ ภาพที่เรา ถ่ายไว้เมื่อสักครู่นี้ จะไม่สามารถกู้คืนกลับมาได้ ก็คือจะไม่อยู่ในเครื่องเราแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ลบตรงนี้ก็ยังค้างอยู่ในเครื่อง เราก็ลบทั้งหมด ลบ4รูป นี่ก็ สามารถลบภาพทั้งหมดได้แล้ว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ได้นะครับ